สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะจากครูโรสค่ะ เดี๋ยวนะครูกำลังหาก่อนนะ กล้องอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อกล้องอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูโรสเนี่ยมีลูกค้าที่ใจดีมากๆ แล้วเธอก็เป็นลูกค้าประจำ เธอมานวดกับครูประจำค่ะ แล้วก็ครูก็อยากจะให้พวกเรารู้ว่าลูกค้าประทับใจมาก อนุญาตให้ครูอะบอกวิธีการเตรียมลูกค้าแบบไหนอย่างไร ที่ทำให้ลูกค้าประทับใจแล้วเลือกร้านเรา แล้วให้ร้านเราอะนั่งอยู่ในใจของเขา ลูกค้าท่านนี้นำลูกค้ามามากกว่าสิบท่านให้กับครูโรส ดังนั้นครูจะบอกว่าหมอนวดไทยรุ่นใหม่ หมอนวดไทยยุคใหม่ จะต้องรู้จักก้าวแบบไหนอย่างไร นั่นคือการทำงานแบบมืออาชีพ ครูจะบอกว่าดูนะคะ ครูจะบอกว่าครูมีที่คลุมศีรษะให้กับลูกค้า เพื่อป้องกันไม่ให้ผมของลูกค้าเปื้อน oil นะคะ น้ำมันต่างๆนะคะ เรามีที่คลุมให้ ครูจะบอกวิธีซื้อนะ ถ้าใครสนใจเขียนคำว่าสนใจแล้วช่วยแชร์บอกเพื่อนด้วยนะ เราช่วยกันสร้างสังคมที่ดีๆ แล้วก็ครูให้เวลาลูกค้าเนี่ยครูนวดลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วยอีกสิบนาที ในการที่ครูขออนุญาตลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่าเอาเลยโรสนะ ดังนั้นวิธีต่อไปที่ครูโรสทำนะคะ ครูโรสจะบอกว่าอันนี้ครูไลฟ์สดด้วย iPad ครูก็จะมี warm kitchen อยู่บริเวณสะโพกบริเวณนี้ค่ะ warm kitchen หนึ่ง warm kitchen สอง อันนี้เขาเรียกว่าช่วยให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจตรงนี้มีเส้นประสาท spine เขาเรียกว่า lumbar นะ ตรงนี้จะช่วยให้ลูกค้าผ่อนคลายมากที่สุดเลยค่ะ หนึ่ง สอง วาง warm kitchen ไว้นะคะครูแอบให้ดูนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครไม่มี warm kitchen ก็ใช้นะคะ บริเวณมือลูกค้าเนี่ยก็ใช้อ่าเขาเรียกว่า hot stone มาช่วยก็ได้ เป็น hot stone เป็นชิ้นใหญ่วางตรงนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะผ้าต่างๆเขาเรียกว่า spa equipment สวัสดีค่ะทุกคนคุณช่วยกันแชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ คุณอะไรเอ่ย คุณสุใช่ไหม ชื่ออะไรคะ เขียนมานะ ดังนั้นครูจะบอกว่าอันนี้ครูได้จากบริษัทสกัมมี่ ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าเพื่อสปา แล้วก็ใช้งานได้ดีมากนะคะ เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย และครูจะบอกว่าสิ่งที่ครูโรสจะบอกทุกคนอีกนะคะว่าเนี่ยค่ะว่าครูเตรียมลูกค้าแบบไหนอย่างไร ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ อันนี้ฟูสหลังจากที่ลูกค้าใช้ foot bath เสร็จนะ ครูก็เอา warm foot เอ่อเอา warm kitchen เนี่ยมาวางให้ลูกค้าแบบนี้ค่ะ ครูบอกได้เลยว่าถ้าใครเป็นหมอนวด แล้วดูการทำงานของครูนะ คุณจะได้รับการต้อนรับที่ดี แล้วลูกค้าประทับใจ แล้วลูกค้าจะเลือกร้านคุณค่ะนะ ดังนั้นครูจะบอกว่าเนี่ยค่ะสองฝั่งครูทำแบบนี้ค่ะหนึ่งวางเท้าลูกค้า แล้วก็มีเขาเรียกว่า Knierolle เอามาวางไว้ตรงนี้นะ วางไว้เสร็จเราก็มีผ้าของบางๆนะคะ ของสกัมมี่ครูใช้บริษัทสกัมมี่ค่ะ แล้วก็ห่มอย่างเงี้ยห่ออย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็จะรักเรา แล้วก็ลูกค้าก็จะประทับใจ แล้วก็อนุญาตให้ครูไลฟ์ได้อย่างเงี้ยค่ะ ไลฟ์สดได้ สวัสดีจ้าสุสวัสดีจ้า จากที่ไหนคะ ช่วยกันแชร์นะ เดี๋ยวครูจะนวดบริเวณศีรษะแล้วก็ต้นคอให้ดูนะ เพราะว่าปกติแล้วการนวดเนี่ย คุณจะนวด ส่วนหลังก่อนก็ได้ ส่วนขาก่อนก็ได้ ส่วนศีรษะก่อนก็ได้ แต่สิ่งที่ครูโรสทำแล้วลูกค้าประทับใจคือ การที่เราไฟสีแดงเนี้ยเขาเรียกว่า Rotlichtlampe นะ ที่ครูบอกพวกเราว่าครูใช้งานมาเป็นเวลากี่ปีแล้ว มากกว่า สิบห้า ปีแล้วค่ะ ดังนั้นครูบอกได้เลยว่า ใครที่ดูแลลูกค้าดี ให้การต้อนรับดี ใส่ใจลูกค้าดี คุณจะรวยค่ะ คุณจะรวยเพราะว่าลูกค้าซาบซึ้ง ลูกค้าเห็นคุณค่า ลูกค้าประจักษ์ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาตรงนี้เขียนคอมเมนต์ไว้นะ แล้วช่วยกันแชร์ค่ะ แล้วลูกค้าท่านนี้ก็ดูด้วยนะ ช่วยกันแชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆเราด้วยนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นไปต่อ ลูกค้าท่านนี้นะ มีปัญหานะคะ บริเวณลูกค้าปวดหลังปวดใต้สะบักมาก พอปวดใต้สะบักมาก ลูกค้าเจ็บไปถึงหน้าอก มูฟอย่างเงี้ยก็เจ็บหน้าอก เพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอลูกค้าที่มีอาการเจ็บหน้าอก ให้ท่านคิดไว้เลยว่า เอ๊ะ เขามาจากสาเหตุอะไร ถามอายุเขา ถามการทำงานของเขา เขาเจ็บมามากน้อยแค่ไหน อุ้ยผม เขาเจ็บมามากน้อยแค่ไหน ดังนั้นสิ่งที่ครูโรสจะบอกคุณนะคะว่าเราจะทำได้แบบไหนอย่างไรนั้น ให้เราเนี่ย ให้เรานะคะ ให้เราเนี่ยเช็คลูกค้าก่อน ซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายลูกค้า พอเราเช็คประวัติและตรวจร่างกายเสร็จนะ ลูกค้าเขาจะซาบซึ้ง แล้วก็ลูกค้าเขาจะประทับใจในตัวเรา เพราะฉะนั้นคีย์วันนี้ครูให้พวกคุณเห็น แล้วพวกคุณน่ะกรุณาช่วยกันแชร์ออกไปนะคะ สร้างคลื่นที่ดี หมอนวดไทยที่ดีใส่ใจลูกค้า ขอบคุณมากจ้ะสุครูรบกวนพวกเราช่วยกันแชร์นะ โอเค เพราะฉะนั้นก่อนที่จะนวดเราอย่าเพิ่งใช้น้ำมันเยอะนะ เราอย่าเพิ่งใช้น้ำมันเยอะให้เราคลึงดูก่อน คลึงสัมผัสดูก่อนว่าบริเวณตรงไหนมี Faszien เยอะ แล้วการยืนท่าของเราเนี่ยจะต้อง flexible แล้วท่าเนี่ยไปฝึกท่า squat นะ ไปฝึกท่า squat อีกไซส์ student squat มาขึ้น <laughs> อย เพราะฉะนั้นอันนี้นะโอเค ให้เราดูก่อนคลึงก่อนเวลาคลึงเนี่ยคลึงจากไกลตัวก่อนนะคะเนี่ย คลึงจากไกลตัวก่อนบริเวณส่วนนี้ด้านขวา Nicht so viel เนาะ Das ist sehr gut schon das คลึงด้านขวาดูก่อนว่าเขามีตรงไหนติดนะคะดึงก่อนนะคะสวัสดีจ้าหมอกุ้งโอเคทุกคนช่วยกันแชร์ค่ะนะนะคะก่อนโอเค so อย่าเพิ่งด่วนใช้น้ำมันให้เราคลึงอย่างนี้เป็นการสร้างให้ลูกค้าสัมผัสได้รับรู้ได้ว่าตรงไหนลูกค้าเนี่ยมีผังผืดติดแน่นมีผังผืดเยอะดังนั้นครูจะบอกว่าตอนแรกครูยังไม่ได้ตั้งใจแต่ลูกค้าบอกประทับใจมากตั้งแต่การแช่เท้าตั้งแต่การอยู่ในอินฟราเรดคาบิเนตแล้วลูกค้าก็ประทับใจเพราะครูเอาหมวกมาใส่ให้ลูกค้าก็รักครูโรสไปอีกก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวครูนวดให้ลูกค้าเพิ่ม Ich gebe dir lange Massage นะ Danke <laughs> โอเคได้เนื้อใส่แล้วลูกค้าก็บอกว่านะฉันอยากมาทุกอาทิตย์เลยโรสเนี่ยเห็นไหม ผลลัพธ์ของการนวดเนี่ยก็คือการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะโอเค อันนี้ยังไม่ได้นวดนะคะอันนี้แค่สัมผัสแล้วก็ดูว่าบริเวณไหนมีผังผืดนะคะ แล้วดูนะคะว่าครูใช้รถหลีกนะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ แล้วการวางรถหลีกก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะคะ มาไปดิเห็นไหมพวกเราเห็นเหตุการณ์จริงเลยนะว่าครูทำอะไรหล่นครูเป็นคนสวยซุ่มซ่ามค่ะ <laughs> โอเค Good Das ist da อันนี้เป็นเตียงที่เหมาะศีรษะของลูกค้าเนี่ยจะเป็นเตียงที่ปรับได้ต่ำกว่าประมาณสิบห้าองศาตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราเอาไว้นวดนะคะเพราะอะไรรู้ไหมการทำที่เรามีเตียงที่สะดวกลูกค้าสบายตัวค่ะนะคะ อันนี้เตียงที่ครูโรสได้ใช้เนี่ยเป็นเตียงของบริษัทการิเอนีนะเป็นสำหรับ professional มืออาชีพเลยค่ะโอเค เมื่อกี้ครูอยู่ฝั่งนี้ ตอนนี้ครูก็มาคลึงฝั่งนี้ Merkst du schon, welche Punkt dir Schmerzen?
Mhm.
Mehr der linke Seite, oder?
Mhm.
อืม ja this แม่ลูกค้าจะสัมผัสโดยตรงค่ะ เนี่ยเหียนะ
Mhm.
Das ist ihr face, ja, okay. Einatmen und auf, ja. Okay, ich mag das hier. จ้ะโอเค สังเกตดูนะว่าครูจะใช้รถเหล็กนะคะ อยู่ฝั่งนี้ เสร็จแล้วในฐานะที่เราเป็นหมอนวดนะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนตัวเล็กนะคะ ครูก็เช็คก่อนจ้ะนะกูดเนาะเห็นไหมลูกค้าโอเค
Mhm. Mhm.
einatmen und auf ja ja einatmen und auf ja เนี่ยแค่เช็คลูกค้าก็รู้สึกสบายตัวแล้วนะคะ แล้วเวลาที่เรานวดเนี่ยให้เราอะล็อกไว้อย่างนี้ค่ะ ในฐานะที่เราตัวเล็ก ครูตัวเล็กนะคะ ใครไม่รู้เนี่ยครูตัวเล็กนะ โอเค Ich bin kleine Frau, deswegen ich bin da oben. <laughs> Weil das ist mir angenehm, ne? Ja, hm, gut. Ja. Ja. Einatmen und aus. Guck mal, ich mag Massage. Direkte Seite, das ist normal Seite von dir. สังเกตดูนะ ครูจะนวดข้างที่ลูกค้าไม่เจ็บนะอือฮึ Ja. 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 So นะ merkt schon da Seite นะ
Mhm.
ครูก็มาเจออีกส่วนหนึ่งละ ที่ลูกค้าเจ็บนั่นคือ pubic นะ บริเวณข้างซ้ายนะ ลูกค้ามีปัญหาข้างซ้าย pubic ข้างซ้ายมีปัญหา เวลาที่ครูกดแล้วลูกค้าเจ็บ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอ่ะจะต้องทำก็คือคลึงนะคะ ถ้าเราไม่ใช้มือคลึงเนี่ยเราไม่ทราบเลยนะ ดูด้วยตาก็พอรู้แต่ว่าการใช้มือคลึงจะทำให้เรารู้ได้มากยิ่งขึ้น Einatmen und aus อย่าด่วนรีบใช้น้ำมัน การใช้น้ำมันเนี่ยแสดงว่าไม่ค่อยทำให้ลูกค้าสัมผัสได้ว่าเขามีปัญหา หน้าที่ของเรานั่นก็คือทำให้ลูกค้ารับรู้ว่าขณะที่เรานวดเนี่ยลูกค้าจะรับรู้ว่าเอ๊ะตรงไหนนะเขาบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นคีย์อันเนี้ยสำคัญจะทำให้ลูกค้าตระหนักถึง เขาเรียกว่าลูกค้าตระหนักถึงสิ่งที่ร่างกายเขาเกิดปัญหา ไม่ใช่เกิดโรคแต่เกิดปัญหานะคะ โอเค So einatmen und ausatmen langsam, ja. Mhm. Eins, zwei, drei, vier, fünf, ja. Eins, zwei, drei, vier, fünf, ja, langsam weiter. Eins, zwei, drei, vier, fünf. กดเวลาที่ลูกค้าหายใจออกค่ะนะ Eins, zwei, drei, vier, fünf, ja. อือ weiter ja. เนี่ยหลังจากที่ลูกค้าเข้า Infrarotkabinett มาแล้วเนี่ยเวลาเรากดอย่างนี้นะลูกค้าจะรู้สึกสบายตัวมากแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยหายได้นานนะคะหายได้นานมากๆเลยค่ะแล้วบริเวณนี้ลูกค้าจะรู้สึกทุเลาตอนแรกครูจับไม่ได้เลยนะตอนหลังเนี่ยดูมือครูนะคะครูจับได้แบบเต็มที่เลยนะคะท่านใดที่เข้ามาฟังครูโรสอยู่ตรงนี้นะครูโรสอยากบอกครูว่าคุณว่าช่วยกันแชร์ออกไปนะเพราะว่าสิ่งนี้เขาเรียกว่าเป็นการเตรียมลูกค้าระหว่างที่การต้นนวดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นช่วงนี้เป็นช่วงแก้อาการช่วงที่ทำให้ลูกค้าผ่อนคลายเดี๋ยวครูจะจบไลฟ์นะดังนั้นครูอยากให้พวกเราได้ประโยชน์ในช่วงสิบนาทีแรกนะคะเสียงโอเคแล้วทีนี้เราก็มีน้ำมันมานิดนึงนะคะให้เราลูบนะคะถูนะคะบริเวณที่ลูกค้าเนี่ยเขาเรียกว่ากระดูกไขสันหลังนะเวลาเราลูบเนี่ยให้เราคลึงก่อนนะคะคลึงแบบนี้ค่ะการคลึงแบบนี้จะทำให้เส้นประสาทรอบๆเส้นไขสันหลังเนี่ยเขาเรียกว่าอ่อนนุ่มแล้วก็รู้สึกเขาเรียกว่ามีอากาศมีน้ำมีอาหารเข้าไปเลี้ยงส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อตรงนั้นแล้วทำให้บริเวณที่เจ็บที่ตึงเนี่ยดีขึ้นไวค่ะนะโอเค so einatmen und auf บริเวณศีรษะเนี่ยเรานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ sehr gut eins zwei drei vier fünf eins zwei drei vier fünf ja so cool โอเคคุณรู้ไหมคะว่ากว่าที่ลูกค้าเนี่ยจะบอกเราว่าอุ้ยดีจังเลยเนี่ยครูนวดให้ลูกค้าไปแล้วห้านาทีลูกค้าบอกว่าดีขึ้นแล้วก็ลูกค้าบอกว่าเธอไลได้โรสอย่างเงี้ยครูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันแถมให้สิบนาทีดังนั้นพวกเราช่วยกันแชร์นะคะดังนั้นครูโรสมาแบ่งปันพวกเราเนี่ยเพราะว่าครูมีลูกค้าท่านใจดีมากดังนั้นพวกเราต้องช่วยครูแชร์ออกไปนะเนี่ยแล้วทีเนี้ยครูจะบอกว่าสิ่งที่เราอะตรงนี้นะคะเนี่ยวามคิดเส้นช่วยเราได้ดีมากๆอีกลาเซียนะโอเคเนี่ยอันเนี้ยครูได้เตียงแบบระดับห้าดาวเลยนะเตียงของครูราคาสูงมากเขาก็จะให้เฉพาะคนที่เป็นมืออาชีพดังนั้นครูจะบอกว่าครูให้ตรงส่วนนี้ให้กับลูกค้านะเพราะฉะนั้น อ่าเดี๋ยวนะคะ อันนี้ครูจะบอกว่าท่านใดที่เขียนไว้ครูยังไม่ตอบนะคะ โอเคนะ อันนี้ครูให้ดูว่าสิ่งที่ครูทำเนี่ย สิ่งที่ครูทำไม่ได้เหมือนกับทุกคน สิ่งที่ครูทำครูต้องการบอกว่าการที่ครูทำอย่างนี้ลูกค้าประทับใจแล้วลูกค้าอนุญาตนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยได้รับผลลัพธ์ที่ดีนั่นก็คือการที่เราอะตรวจเช็คอาการให้ลูกค้าเนี่ย ได้ตระหนักและรู้ถึงว่าเวลาเรานวดเนี่ยเรามันมีคุณค่านะคะ สำหรับท่านที่เขียนไว้เขียนค้างไว้ค่ะ เดี๋ยวครูไปตอบนะคะ Einatmen und auf, ja, sehr gut. Einatmen und auf, ja, sehr gut. นะ So. โอเคนะ Gut. So, das ist schon warm genug, ne?
Mhm.
Ich mach das auch so warm, ja.
Aber zu warm. Mhm.
Ja. So, okay. Ja. Ja. So อันนี้เป็นช่วงของการเตรียมลูกค้านะ เดี๋ยวครูวางไว้ก่อนนะคะ ดังนั้นครูถึงบอกว่า ตอนนี้ครูใช้รถหลีกแล้ว ตอนนี้วางแล้ว เดี๋ยวครูจะนวดลูกค้า ขอบคุณพวกเรามาก ดังนั้นพวกเราถ้าพวกเราสงสัย พวกเราก็ไป search หาคำว่า Rotlichtlampe มีประโยชน์ยังไงนะ แล้วก็เรื่องอื่นเดี๋ยวครูจะมาอธิบายตอนหลังเขียนข้อความไว้ค่ะนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ